เบานะเบากับพี่เปานะ เหมือนจะ เหมือนอยากจะเล่นกับแทนมากกว่า เบาเบาพี่เปา ใส่เสื้อน่ารักเลยเปา อ่าพี่เปามาแล้วนะพี่จิ๋วเบาๆกับพี่เปานะเดี๋ยวพี่เปาดุนะ เออ พี่เปารอแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อมาลูกพ่อไปเอาของก่อน เปา เปา จิ๋ว เอาไปมาไอ้จิ๋วว่าติดพ่อเปามากกว่าติดเปาอีก ใช่ป่ะ ใช่ไหม เปาเปา เปา เปาบอกเวียนหัว ไปเล่นกับพี่เพลินเบาๆ นะห้ามเล่นแรงนะไป ไป จิ๋ว ไหนกินอะไรกินอะไรกินขนอีกแล้วมั้งเนี่ย ฮะ ฮะเนี่ยกินขนอีกแล้วขนติดจมูกเอาไปเล่นกับพี่เพลินเบาๆนะ อ่ะอ่ะหยิบให้ละป่ะเอาไปเล่นกับพี่เพลินเบาๆนะ นะเอาไปเล่นกับพี่เพลินเบาๆนะ เออเออเออ เออไหนอะพี่เพลินเล่นกับพี่เพลินสิ หูขายข้างหนึ่งแล้วเจ้าของเขาจะมาตุลานี่แหละสภาพชิบะ ดูไม่ได้เลย เออ มีความสุขมาก ป่ะไปเล่นกับพี่เพลินป่ะพี่เพลินรอหน่อยป่ะ ป่ะป่ะ เล่นกันยามบ่ายก่อนนอนนะไป ไปละเห็นไหม เห็นไหมบอกเชื่อฟังใช่ไหมบอกให้ไปเล่นก็ไปเล่น เออเออ เห็นไหม เล่นกันยามบ่ายก่อนนอนนะตอนนี้บ่ายสองทุกคน เออ อ่ะเล่นกันไปนะ ทำไมชอบแบบกะกัดข้างหลังเขาอะ ฮะ เออ เสร็จ กวนป๊าจิ๋ว ให้ป๊าเขาพักผ่อน พี่เพลินก็นอนด้วย ฝนตกแรงมากค่ะ ป๊าเขาก็เลยหนีขึ้นมา อยู่ข้างบน ห้ามกวนข้างล่างปลูกบ้าน แล้วฝนตกหนักอยู่ไม่ได้ค่ะ สาด ใจไหม ห้ามกวนป๊านะจิ๋วหลิวนะ นัด นัดจิ๋ว ป๊าเขานอน จิ๋วไม่เอา ไปนั่งเล่นกับพี่เพลินนู่น ไม่กวนป๊า เข้าใจป่ะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ นะ อย่างอีก มีเสียงฟ้าร้องด้วยนะ พึ่งพึ่งอยู่ โชคดีของเด็กบ้านนี้ ไม่กลัว หมานี่เลย อย่าไปเล่นวนเวียนใกล้ป๊าอีกนะ ความร้ายกาจ ทุกคนเห็นอะไรป่ะ อีจิ๋วดึงใจตุ๊กตาอีกแล้ว พี่เพลินก็ดึบแม่ไปเราไปกินข้าวไปกินข้าว เดี๋ยวถอดเสื้อพี่เพลินก่อน อ้าว กินไหมข้าวอ่ะ กินนะเปล่า อ่ะพี่เพลินจัดการน้องไม่ได้ก็ไม่ต้องกินละ เออ มา ดูนี่ ฝีมืออีจิ๋ว ไปเลย ไป อย่ามาอยากจะได้ ไปเลย ไป พี่เพลินเน่าแล้วเนี่ย ตุ๊กตาตัวเนี้ย ไปเลยนะ ลงไปรอข้างล่างเลยนะ ไป ค่อยๆออกไป ค่อยๆออกไประวังลื่น นั่นไง เกือบลื่น เอ้ย ทำไมเนี่ย ซัดกันโชว์ป๊าเหรอ ฮะ ซัดกันโชว์ป๊าเหรอ ดู ดู เออ เออ ข้างล่างเล่นไม่ได้ใช่ป่ะ ฝนตก เปียกเฉอะแฉะ เลยไม่ได้เล่น อ้าว เช็ดตัวใหญ่เลยสี่จิ๋วเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเช็ดตัวก่อนลูกสกปรก สกปรก ไปนั่งให้ตัวแห้งก่อนเลย เออ ดู ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวค่ะ เพราะอีจิ๋วนอนทับน้ำมา แม่ผมไม่ได้เป่าขนให้จิ๋วมันไม่ยอมให้เป่า ก็ไม่อยากจะบังคับอะไรหมามากค่ะตอนนี้บังคับในบางเรื่องเท่านั้นเองอ่ะนั่งลง สวัสดีค่ะ เอออาจิ๋วว่าสวัสดีค่ะก่อนนั่งลงอ่ะ สวัสดีค่ะเก่งมาก ชิพาพระเพลินทำไมรีบอย่างนั้นนะไปจิ๋วพอลูกไปเชิญ เพลินเกเรวันนี้ฝนตกหนักมากแล้วพื้นข้างล่างก็แฉะไปหมดเนี่ยค่ะทุกคน แล้วคือพาเพลินอ่ะมันไม่ฉี่ในพื้นที่เปียก ไปเดินวนอยู่แบบเป็นครึ่งชั่วโมงยังไงก็ไม่ยอมฉี่แล้วทำยังไง ป้าก็ต้องเอาพัดลมมาเป่าให้พื้นแห้ง ถึงจะฉี่ได้ พี่เพลินเกินไปนะลูก ฝนมันตกหนูจะทำยังไงแล้วนี่จิ๋วอะไรอ่ะน่ะจิ๋วมันไม่ใช่เวลาเล่นแม่กำลังสอนพี่เพลินอยู่ เออส่วนจิ๋วนี่คือลงไปก็ฉี่ได้เลยจะพื้นยังไงก็ฉี่ได้ไม่มีปัญหา หนูอ่ะพี่เพลินอ่ะหนูเกินไป ฮะเนี่ยอันเนี้ยคราวเนี้ยเกินไปหนักหนักเลยทุกคนเพราะเพิ่งเจอเนี่ยปกติก็แบบ เดินหาที่จนแห้งที่แห้งถึงจะยอมฉี่ตรงไหนก็ได้ในบ้านใช่ไหมแต่คราวนี้คือที่ที่เคยฉี่ประจำเนี่ยมันเปียกหมดเลยยังไงก็ไม่ฉี่ไม่ฉี่เลย ต้องเอาพัดลมมาเป่าให้พื้นแห้งถึงจะยอมฉี่ ตายเลยลูก ถ้าไปที่อื่นที่มันลำบากลำบากจะทำยังไงอ่ะพี่เพลินเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยุ่งอีกแล้ว อบรมสั่งสอนพี่เพลินอยู่ ฮะ จิ๋วทำอะไรป๊า จิ๋วทำอะไร เออให้ป๊าเขาไปอาบน้ำ ป๊าเขาจะดูหนังแล้วจิ๋วไม่ดูหนังอ่ะดมป๊าเขาเหม็นเหงื่อจะตายไปดมทำไม มาขึ้นมาหาแม่นอนกับพี่เพลินข้างๆนี่เร็ว มา มาเร็วๆเร็วๆโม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  เห็นปะเป็นหมาไงเรื่องเรียกแบบนี้ <laughs> อ่ะอ่ะมาให้เกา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  โอ้ยอีหน้าแหลม อีหน้าแหลมเห็นไหมจิ๋วฟันล่างมันสวยเห็นปะไม่เกเห็นไหมทุกคนเกเรนิดเดียวเกนิดเดียวไม่เกเยอะฟันข้างล่างสวยพี่เพลินนะพี่เพลินหลับมาหลับแบบเซ็งๆใช่ปะโดนแม่บ่นเรื่องไม่ฉี่ไป แล้วก็เซ็งปลาไม่อาบน้ำสักทีใช่ปะมีแต่จิ๋วตัวเดียวที่ร่าเริงเนี่ย <laughs> มันเป็นเด็กน้อยอะทุกคนเป็นหมาน้อยเป็นเด็กน้อยอยู่ มันยังไม่ขวบมันยังไม่สองขวบเลยเห็นไหม อ่ะ ฟ้าหน่อยขอมือหน่อย มาให้แปะแปะเก่งมาก